มาถึงเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการก่อสร้างนะครับเพราะว่าอาคารที่มันพังถล่มลงมาเนี่ยจากประเด็นที่ท่านอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองท่านบอกนะครับว่าสองประเด็นหลักๆก็คือเรื่องของการออกแบบ
ค่ะ อืม
และการก่อสร้างในการก่อสร้างก็คือเรื่องของปูนซีเมนต์และเรื่องของเหล็กเส้นที่ไม่ได้มาตรฐานประเด็นเรื่องเหล็กเส้นที่ไม่ได้มาตรฐานที่เมื่อวานนี้ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเนี่ยทางบริษัทก็คือบริษัทซินเคอร์หยวนสตีลมีการส่งทีมกฎหมายออกมาแถลงชี้แจงนะครับแต่ในมุมเดียวกันก็คือทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมท่านก็มองนะครับว่าข้อโต้แย้งของทางบริษัทเนี่ยฟังไม่ขึ้นแม้แต่ข้อเดียวครับไปดูรายละเอียดเรื่องนี้กันนะครับโดยทางนายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมยืนยันเลยนะครับว่าอุปกรณ์เครื่องมือตรวจวัดค่าเหล็กของสถาบันเหล็กและเหล็กกล้าแห่งประเทศไทยเนี่ยที่ไปตรวจสอบได้มาตรฐานเพราะว่าสามารถตรวจวัดค่าโบรอนได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ พี พี เอ็ม ไม่ได้เป็นไปตามที่บริษัทมีการกล่าวหาตามคำแถลงนะครับอีกทั้งกระบวนการเก็บตัวอย่างก็เป็นไปตามมาตรฐานมอก.โดยเฉพาะการเข้าไปตรวจครั้งแรกเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะมีการสั่งปิดโรงงานที่ผลิตโดยซินเคอหยวนมีการส่งจดหมายถึงมอก.ให้เข้าไปตรวจซ้ำอยู่หลายๆครั้งนะครับแต่ก็ยังเหมือนเดิมนะครับซึ่งในการรับรองมาตรฐานถ้าเกิดในการรับรองมีค่าที่ตกเพียงแค่ตัวเลขเดียวนะครับก็ถือว่ามาตรฐานเหล็กที่ว่าเนี่ยตกไปด้วย โดยทางคุณเอกนัฏยังบอกด้วยนะครับว่าสิ่งที่ทีมกฎหมายของบริษัทแถลงไปเมื่อวานนี้ก็คือ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเนี่ยบอกว่าพูดไม่หมดนะและก็ยังไม่ได้ตอบในอีกหลายๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของฝุ่นที่มีมากถึงกว่า ห้าหมื่น ตันแต่แจ้งไว้แค่ สองพัน ตัน ส่วนที่อ้างว่าไปฟังความคิดเห็นจากอดีตข้าราชการสมอที่เกษียณอายุไปแล้วขอให้ไปตรวจสอบดูให้ดีนะครับเพราะว่าจะตรวจสอบย้อนหลังไปถึงปี หกหนึ่ง ว่าซินเคอหยวนเองได้มอกมาอย่างถูกต้องหรือไม่ด้วยเพราะหากผลิตด้วยเตารูปแบบหนึ่งที่เรียกว่าเตา ไอ เอฟ ก็ต้องมีกระบวนการปรับปรุงน้ำเหล็กให้บริสุทธิ์อีกรูปแบบหนึ่งแต่จากการลงพื้นที่ของทีมสุดซอยเนี่ยไม่ได้พบกระบวนการที่ว่ามาดังกล่าวครับ
ฟังไม่ขึ้นเลยครับแม้แต่ข้อเดียวเลยครับเอาเอาง่ายๆยกมาอย่างอย่างอย่างข้อหนึ่งอย่างเช่นเรื่องของ ซึ่งซึ่งเรื่องนี้สำคัญนะครับเพราะเขากล่าวหาว่า สถาบันเหล็กและเหล็กกล้าแห่งประเทศไทยเนี่ยนะฮะมีหน้าที่ที่จะทดสอบมาตรฐาน ของเหล็กนะฮะ เขากล่าวหาว่าอุปกรณ์เครื่องมือของสถาบันเหล็กเนี่ยไม่ได้มาตรฐานซึ่งนี่เป็นข้อกล่าวหาหาที่รุนแรงมากนะครับ ผมเช็คกับผู้อำนวยการสถาบันเหล็กแล้วแล้วออกหนังสือแถลงมาเป็นทางการแล้วโดยผอ.สถาบันเหล็กยืนยันว่าอุปกรณ์เครื่องมือเนี่ยนะครับ ดีพอที่จะทดสอบ ตัวมาตรฐานของเหล็กโดยเฉพาะค่าโบรอนได้อย่างแน่นอน ที่เขากล่าวหาเนี่ยไม่เป็นความจริงเครื่องมือได้มาตรฐานกระบวนการไปเก็บตัวอย่างทั้งหมดเนี่ยเป็นไปตามประกาศของมอก.ทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้น ไม่ใช่เลย แถลงไปก็ยิ่งทำให้สังคมเคลือบแคลงใจและสับสนไปใหญ่นะฮะอย่างที่ผมบอกอะเท่าที่ผมฟังดูก็เสียเวลาแต่ว่าไม่ไม่กระทบกับเรื่องของการดำเนินการเอาผิดอย่างแน่นอน ที่ผมส่งทีมสุดซอยไปดูเนี่ยก็ยังไม่พบ ว่ามีกระบวนการ ที่สามารถปรับปรุง ตัวคุณภาพน้ำเหล็กเนี่ยโดยเฉพาะถ้าค่าโบรอนเกินจะสามารถเอาโบรอนออกได้เนี่ยไม่พบเลย นะฮะก็ใครไปให้ข้อมูลไปให้คำปรึกษาก็ให้ดีๆแล้วกันแล้วผมแนะนำว่าทนายที่ออกมาแถลงเนี่ยไปซักลูกความให้ดีก่อน
มาถึงเรื่อง